สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พ่อค้าลอตเตอรี่ซื่อสัตย์โอนเงิน12 ล้านให้ลูกค้าแล้ว กรณีโลกโซเชียลต่างออกมาชื่นชมนายวิชาญหรือกุ้งสังสีแก้วอายุ 41 ปีอยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 9 ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พ่อค้าขายลอตเตอรี่ออนไลน์ที่โชว์ใบแจ้งความสถานีตำรวจภูธรลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์โดยใบแจ้งความระบุว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ขายสลากหมายเลข 912307 ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 งวดที่ 6 ชุดที่ 51 และ 52 จำนวน 2 ฉบับให้กับนางสาวเอนามสมมุติชาวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศล่าสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 64 นายวิชาญเดินทางกลับถึงบ้านที่อำเภอประโคนชัยหลังจากนำสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 ขึ้นเงินที่กองสลากแล้วให้ญาติของผู้ถูกรางวัลซึ่งอยู่ต่างประเทศรับไปแล้วถือสิ้นสุดความรับผิดชอบไปแล้วนายวิชาญเล่าว่าก่อนหน้านี้ไปทำงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งจังหวัดภูเก็ตหลังเจอโควิด -19 พาภรรยากลับมาอยู่บ้านที่บุรีรัมย์แต่ไม่มีงานทำเงินที่เก็บไว้เอาออกมาใช้จนหมดจึงคิดหางานทำด้วยการรับลอตเตอรี่มาขายโดยขายทั้งแบบเดินขายและขายแบบออนไลน์ใครซื้อจะถ่ายภาพให้และโอนเงินมาหากใครถูกรางวัลเล็กจะเอาไปขึ้นเงินและโอนให้แต่รางวัลใหญ่จะต้องมารับสลากเองแต่ครั้งนี้คนถูกรางวัลอยู่ต่างประเทศจึงดำเนินการแทนให้นายวิชาญเล่าด้วยว่าหลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยทางคนถูกรางวัลมอบสินน้ำใจให้จำนวน 200,000 บาทเพื่อไว้เป็นค่าคลอดของภรรยาที่ท้องแก่อยู่ในขณะนี้ถ้ากลับมาจะแวะมาเยี่ยมอีกรู้สึกดีใจที่เขาเมตตาหลังจากเรื่องราวของตนเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลมีเสียงตอบรับดีมากส่วนใหญ่ชื่นชมและอยากจะอุดหนุนลอตเตอรี่มีคนจองมาแล้วเป็นจำนวนมากเหตุการณ์ทั้งหมดตนไม่ได้ฝืนทำและคิดว่าเป็นการทำดีมากนักเป็นหน้าที่มากกว่าส่วนลึกตนได้ซึมซับจากพ่อแม่ที่เคยสั่งสอนมาว่าซื้อกินไม่หมดโคตรกินไม่นานและปฏิบัติแบบนี้มาโดยตลอดแต่ก็ถือว่าดีใจและโชคดีที่ได้เงินมาก้อนหนึ่งไว้สำหรับดำเนินชีวิตต่อไปด้านนางสาวจันทราทองตันอายุ 30 ปีภรรยานายวิชาญระบุว่าหลังจากได้เงิน 200,000 บาทจากผู้ถูกรางวัลรู้สึกดีใจเพราะตนใกล้คลอดแล้วจะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวคิดว่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความดีเมื่อทำแล้วจะได้ผลตอบแทนไม่ช้าก็เร็วหากสามีเป็นคนโลภเอาสลากที่ถูกรางวัลเอาไปขึ้นเงินก็อาจจะมีเรื่องราวตามมามากมายไม่จบสิ้นเป็นความทุกข์มากกว่าอย่างไรก็ตามขอชื่นชมพ่อค้าลอตเตอรี่รายนี้ด้วยนะครับก็ให้ขายดีๆนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ